เรียนหมอเรียนวิศวะเรียนนั่นน่ะโอ้โหง่ายท่านบอก เองมาฝึกกรรมฐานในพุทธศาสตร์เนี่ย ยากสุดๆเลยฮะ เพราะฝึกพุทธศาสตร์นะฝึกโดยจิตล้วนๆนะ ไม่มีการอ่านหนังสือ ฝึกธรรมชาติเนี่ยคือฝึกให้รู้เรื่องธรรมชาติโดยตรงเลย ฝึกในการเรียนว่าตายเกิดของตัวเองก่อนเนี่ยเริ่มแรกนะกูเกิดมาแล้วกี่ชาติกี่ภพเกิดเป็นอะไรมั่ง <laughs> รู้ไม่รู้ได้ไงอ่ะเพราะตัวบันทึกมา รู้ตัวเองมันก็รู้คนอื่นนะรู้ไปหมดเลยใช่ไหม หมดสุดยอดนะฮะ <laughs> รู้หมดในโลกเนี่ยเป็นไง นี่คือพุทธศาสตร์ ฐานนี่ท่านว่าฐานมันยากตรงเนี้ย คือความสงบ ความเบาของจิตเนี่ย ความไม่รำคาญนะนะ ไม่รำคาญในรูปรสกลิ่นเสียงกระทบก็ไม่รำคาญ นี่สุดยอดเลยท่านบอก สามารถจะดำรงชีวิตได้แต่มันไม่รำคาญเนี่ย ใครด่าใครว่าใครจะยังไงอะไร คือไม่สะเทือนเนี่ย จิตมันก็เป็นปกติธาตุก็ปกติ แค่นี้ก็อายุยืนแก่ช้าโรคน้อย <laughs> แก่ช้าโรคน้อยมีโรคแต่น้อย ตายง่าย ตายง่ายๆเลยฮะ พอควบคุมมันอยู่เนี่ยมันจะอยู่กับเราไม่อยู่รู้แล้วจะอยู่ทำไมให้มันบีบ มันก็ไปดิ เออไปเกิดก็ได้ หรือถ้ามีกำลังก็ไม่เกิดก็ได้ <laughs> เข้าท้องก็ได้ไม่เข้าท้องก็ได้ฝึกไปทุกวัน เนี่ยพุทธศาสตร์นะ ถ้า เปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ไม่ได้แล้วไม่มีอะไรสะสมไว้ในโลกนี่ก็เอาเอาไปไม่ได้แล้ว ติดโลกแล้ว มันมีกรรมฐานอยู่ข้อหนึ่งที่ท่านสอนว่า เองก็บังสกุลและสละ เพราะเองติดภพชาติมานาน เอง ไปไหนเอง ถอดรองเท้าเองก็สละรองเท้าอธิษฐามิ ใช่ไหม เองมา หมดงานเองมาหารองเท้าแล้วใส่เองก็บังสกุลรองเท้าอธิษฐามิ กันอะไรรู้เปล่า กันความรู้สึก ที่ไม่ดี บางคนนี่ไม่เห็นนะโวยวายแล้ว แต่ถ้าเองฝึกไปนานๆเนี่ยสละ บังสกุลเนี่ยเองจะเฉยๆแล้วนั่นคือดำรงธาตุ ให้มันปกตินะฮะ ปกตินะฮะธาตุไม่ไม่ คือมันปกติอะ อย่าช่างมันแล้ว จบเลยฮะ ถ้าโวยวายเริ่มละธาตุเริ่มปั่นป่วนละ เพราะจิตมันควบคุมอยู่ ออกจากบ้านก็สละบ้านสละผัวสละเมียสละลูก <laughs> เอา เวลาตายตามถนนหนทาง <laughs> มัน ไม่ใช่ของเราใช่ไหมเออสละ พอเห็นก็บังสกุล พอไม่เห็นก็สละนะพอไปก็สละ เวลาเพื่อนถามโอ้ยกูเห็นแฟนมึงไปไหนไม่รู้ว่าวับวับวับแวบกันเนี่ย มันพูดเล่นพูดจริงไม่รู้ เราฝึกทุกวัน เราก็เออเฉยๆไม่มีไม่สะเทือนแล้วจิตไม่สะเทือนแล้ว เห็นชัดๆเลยไม่สะเทือนเลย แล้วปกติไหมปกติ เลือดลมก็ปกติ <laughs> ใช่ไหมเออไหนจะสวดมนต์ไหนจะแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไปเรื่อยๆไหนจะใช้ปัญญาล้วนๆเนี่ยนะที่ท่านสอนเนี่ยนะปัญญามาจากตา ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย บางคนถามหลวงตาว่าฝึกในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย จะเอาเวลาไหนไม่พิจารณาท่านบอกบอกบอกเอง <laughs> เองมีตาไหมท่านว่า <laughs> เองมีตาไหมเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายเองมีตาเองก็เห็นน่ะ เองหูเองก็ได้ยินเองก็พิจารณาไปเลย ใช่ไหม <laughs> จากรูปรสกลิ่นเอาพิจารณาเองก่อน ก็ได้ท่านบอก ชาตินี้เองติดอะไร รสเองติดอะไร เองไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าเองติดรสหวานเองก็ต้องเติมหวาน <laughs> ถ้าเองติดเปรี้ยวเองก็ต้องกินเปรี้ยวเองกินคำเดียวเองก็เติมแล้วท่านบอกนั่นคือติด เห็นชัดๆเลย ถ้าเองไม่ติดเขาเอาอะไรมายกมาเองก็กินไปดิ นะเองกินแบบจระเข้ มันไม่มีลิ้นนะ กินท้องอิ่ม ก็พอนั่นก็คือติดรู้นะ เพราะนั้นศาสตร์หลวงพ่อนะท่านถึงให้ ทำยังไงก็ได้ให้จิตมันเบาๆอ่ะ จิตเบาบ่อยๆนะ มีประโยชน์นะบันทึกนะไม่ใช่ไม่บันทึก เนี่ยเราสวดชั่วโมงเนี่ย เบาแค่ ช้างกระดิกหูนี่ก็อันนี้ส่งมหาศาลแล้วนะ สวดบ่อยๆก็แล้วกันครั้งละชั่วโมงชั่วโมงนะคิดดูดิ หลายๆปีเนี่ย ตัวนั้นนะตัวบันทึกละตัวที่เบาๆ ตัวที่เบาบางครั้งสวดไปนานๆบางครั้งเหมือนกับไม่ได้สวดมันหายไปอย่างนั้นนั่นคือตัวบันทึกนะฮะ ต้องใช้เวลานานนะฮะ พอบันทึกได้ดีดีกำลังดีเลยเอาไปแล้วไปเล่นโทรศัพท์แล้วไปคุยกับเพื่อนแล้วไปโน่นแล้ว <laughs> กำลังเพลินเลย <laughs> กำลังเพลินจะเพลินออกมาแล้วประมาณนี้ก็เลย มาสวดใหม่จะให้มันเพลินอย่างเก่าต้องสตาร์ทใหม่อีกหลายเดือนบางคนกลัวจะเบากลัวจะนั่นอีกโอ้เสียเวลาแล้ว ตัวยังแก่ลงทุกวัน แก่ลงนะฮะ ธาตุมันแก่นะฮะแต่จิตมันไม่แก่ จิตนี่มัน มันสิบหกท่านบอกอายุประมาณสิบหก คนเนี่ยอายุสิบหกนะฮะ ที่มันแก่ได้แก่ด้วยธาตุขันธ์แต่จิตคือยังปกติ อยู่ขึ้นปกติ แต่มันทำอะไรไม่ได้เพราะธาตุมันทำไม่ได้ถ้าเองเปลี่ยนร่างเนี่ยเป็นเทวดาหรือพรหมเนี่ยมันก็แค่นั้นแหละ เวลาเองหมดบุญจากเทวดาหรือพรหมเป็นมนุษย์เนี่ยเองต้องพัฒนาจากในท้องนะ พอเริ่มรู้เรื่องนะ ก็อยู่แค่สิบหก ไม่เกินนั้นนะฮะจิตเนี่ยไม่เกินนั้น <laughs> เทวดาข้างบนหรือพรหมไม่มีเด็กนะฮะแล้วก็ไม่มีคนแก่นะฮะ ไม่มีนะ ถ้าไปได้อาจจะรู้ไปดูได้มนุษย์นี่ไปได้ทุกคนนะถ้าฝึกนะ ง่ายไหม ง่ายฮะ ฝึกไปพวกนี้ง่าย ไอ้ตัวที่ยากๆก็คือกิเลสตัณหาอุปทานนี่ยาก ฝึกความรู้พิเศษนี่ง่ายท่านบอก ง่ายมาก แค่เรา บริกรรมแค่เราเรียนเนี่ยมันก็มันก็สัมผัสได้แล้วแค่เองสวดมนต์เนี่ยลำดับแรกเองไปที่ไหนเองสวดที่นั่นเอง นึกแถวๆนั้นมาสวดมนต์ด้วยกันนะ วิญญาณทั้งหมดแถวเนี้ย เองทำบ่อยๆนะ เองก็จะมีความรู้สึกละ ถ้ามีวิญญาณก็จะมีความรู้สึกมีเขามาสวดกับเรา แต่ถ้าเริ่มกลัวละ ก็ไม่ได้อีกละ สัมผัสไม่ติดต่อละถ้าไม่กลัวละนานๆเข้าจะรู้เลยมันใส่ชุดอะไร ชุดสีฟ้าชุดสีเขียวรู้แล้วฮะ รู้ว่ามันภูมิไหนด้วยต่อไป สวดบ่อยๆอะ นานๆเข้า เห็นด้วย <laughs> เพลินไหมเพลิน ไปได้ เพราะฉะนั้น ท่านถึงบอกว่าชาตินี้ ให้ ความสำคัญมากที่สุดก็คือการ ทาน ฐานเนี่ยที่ท่านให้ให้เราสวดมนต์เนี่ย เราทำอะไร ไม่มีใครรู้หรอกท่านบอก เองเดินทางไปไหนเองก็สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไป เองทำทุกครั้ง จิตสว่างนะท่านบอกสว่างมากเลย สว่างปัจจุบัน แล้วสว่างมาจากอดีตที่เองทำไว้ด้วย สว่างตอนนั้น แล้ววิญญาณที่ข้างๆที่เองอยู่ที่ไปนะเขาจะน้อมมาเอาเพราะปัจจุบันเนี่ยวิญญาณ ขยะวิญญาณมันเพิ่มขึ้นท่านบอก โดยมนุษย์ไม่รู้ห่างจาก ศาสนา ห่างจากกรรมฐาน ห่างจากเส้น ห่างจากลางสังหรณ์ เพราะติดวัตถุ วัตถุเนี่ยพวกเนี้ยพวกโทรศัพท์เนี่ย พวกวัตถุทั้งหลายเนี่ยที่เขาสร้างสร้างกันนั่นน่ะ นั่นน่ะ <laughs> มันก็เลย เอาไปไม่ได้ แย่งกันทั่วโลกอะ แย่งอาชีพแย่งกันแย่งความเป็นใหญ่แย่งกันทั้งนั้นนะเนี่ยยุคนี้ ยุคนี้เห็นชัดๆเลย <coughs> ต้องเตรียมตัวจะต้องตาย โดยเฉพาะโรคอย่าให้มันมาตัวโรคนะ อย่าให้มันมา จากหนักให้มันเบาจากเบาให้หายไป เพราะนั้นท่านถึงบอกว่าเองฝึกไปเถอะเชื่อข้าเนี้ย เองสวดไปนะ เองจะรู้เองว่ามีประโยชน์มหาศาลขนาดไหน ไม่มี ไม่มีขาย ซื้อไม่ได้ด้วย ต้องฝึกเอง ซื้อความสงบไม่ได้นะฮะ <laughs> ซื้อไม่ได้นะฮะ ซื้อ <laughs> ต้องทำเองนะฮะเนี่ย เนี่ยคนที่สวดมนต์ภาวนาเนี่ยนะเนี่ยสวดมนต์เนี่ยทำความดีนะ ในอนาคตนะถ้าลองไปเกิดอยู่ด้วยกันเป็นเมืองเป็นตำบลเนี่ยโอ้โห สงบเลย เพราะคนที่มีศีลธรรม <laughs> ไปเกิดอยู่ด้วยกันคิดดูไม่มีโจรนะ <laughs> ประมาณนั้นแหละใช่ไหม <laughs> เพราะปัจจุบันมันไปอนาคตนะ ปัจจุบันเนี่ยอนาคต ปัจจุบันมันมาจากอดีตมันเป็นธรรมะที่เห็นชัดๆนะพูดถึงเพราะนั้นท่านบอกอย่าไปติดอะไรเลยฮะ ข้าสร้างบารมีมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว นะข้ามานั่งอยู่เนี่ย ตั้งแต่อายุยี่สิบกว่า จนเจอท่านก็เจ็ดสิบไปแล้วนะฮะ ตอนนั้นอ่ะ หกเจ็ดสิบนะอายุท่านเจ็ดสิบนะ <laughs> คิดดูดิ ท่านบอกบารมีข้าเยอะเยอะแยะไปหมดเลย มันเอาอะไรไปไม่ได้หรอกท่านว่าเองฝึกให้จิตมันเบาเหอะ เองจะได้ไม่มีทุกข์ทางโลก เองมีสุข เองก็เพิ่มจากความสุขเข้าไปถ้าเองมีทุกข์เนี่ย เองจะเข้าใจในการ บรรเทาทุกข์ ทำยังไงจะบรรเทามันได้ ใช่ไหม ถ้าเองทุกข์เนี่ย เองตายนะถ้าว่า เหมือนฆ่าตัวตายเลยฮะ เพราะจิตเองควบคุมมันอยู่จิตเองทุกข์นะมันฆ่าตัวตายเลย ผ่อนส่งด้วยนะ เพราะฉะนั้นเวลาใครด่าเองอ่ะเองต้องทำใจ ถ้าเองหนีไม่ทันเองก็นึกถึงข้ากันแล้วกัน หลวงพ่อช่วยผมด้วยนะว่างั้น สวดมนต์ไปแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไปถ้าเองหนีได้หนีเลย ไปที่มีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มนั่นแหละ เองสร้างเลย สร้างกำลังใจเลยท่านว่า ภพชาติในข้างหน้าเนี่ยอีกยาวธรรมะ ถ้าเองปรารถนาเป็นโพธิสัตว์ หรือปรารถนาเป็นพระปัจเจกหรือปรารถนาจะไม่เกิด ถ้าเองมีฐานเนี่ยเองก็จะคิดออก เองอยากรวยเหรอเด็กท่านว่ามันเรื่องเล็ก ถ้ามาเด็กๆนะอยากรวยท่านว่า เองสวดมนต์ภาวนาไปเนี่ย เองสวดอย่างนั้นนะกระแสจิตเองอยู่กับจักรพรรดิไตรสรณคม อยู่กับพลังงานของผู้มีที่ท่านทิ้งไว้เนี่ย <laughs> เองคิดไม่ออกก็เป็นไปไม่ได้หรอกมันบอกคิดจะออก <laughs> ไม่รู้เองสวดจงคิดออกนะ ถ้าคิดไม่ออกอย่าเลิก มันไม่ใช่ของใคร ไม่มีของใครจะบอกพระพุทธเจ้าแต่ละองค์เนี่ยเป็นของมนุษย์เนี่ยไม่ใช่ของใครด้วย เป็นของทุกคนเนี่ยคนเนี่ยที่ฟังหลวงตาเนี่ยทุกคนเลยเพราะในการข้างหน้า มันต้องเวียนว่ายตายเกิดนะ แล้วเวลาท่านตรัสรู้ไปแล้วไม่เกิดแล้วท่านก็เอาอะไรไปไม่ได้ ใช่ไหม กี่องค์มาแล้วล่ะ ตั้งแต่องค์ปฐมมาถึงองค์ปัจจุบันแล้วองค์ข้างหน้ากี่องค์มาแล้ว จำได้ไหมจำไม่ได้แต่อยู่นะ ถ้าเองฝึกเองเขียนหมดละ ในอดีต พลังงานไม่สูญหายจากโลก เองเวียนว่ายตายเกิดมากี่ภพกี่ชาติมันก็ไม่สูญไปก็อยู่ที่จิตเองมันทึกกันนะมันซ้อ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 นกันอยู่ เพราะฉะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นธรรมะธรรมชาติ ถ้าเองฝึกไว้เนี่ยเองไม่ได้เห็นตื่นเต้นอะไร ต่อให้มันใหญ่ต่อให้มันรวยต่อให้มันยากดีมีจนเองเห็นเองก็เฉยเฉย ถ้ามันทำบุญก็โอสาธุ ถ้ามันทำบาปก็เออดี เดี๋ยวมึงก็ไปรับกรรมในอดีตในอนาคต <laughs> ที่เคยทำมามันก็อยู่อย่างเงี้ยเห็นว่าแต่เกิด ตำแหน่งพระเจ้าไม่ใช่ของใครตำแหน่งในโลกมนุษย์มันไม่ใช่ของใครสมมุติล้วนๆนี่คือคำว่าสมมุติ สมมุตินะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็สมมุติล้วนๆใช่ไหมล่ะพระเจ้า อย่างหลวงตาอธิษฐานเป็นโพธิสัตว์นะ เป็นพระเจ้าองค์หนึ่งในอนาคตถ้าไม่ลาก่อน เกิดขึ้นแล้ว ตั้งอยู่แล้ว เกิดเวียนว่ายตายเกิดเรียนไปแล้ว ดับไปแล้วตอนตรัสรู้ก็ดับไปแล้วหายไปแล้ว ไม่เกิดแล้วไม่มีอะไรมีของใคร บางคนไม่รู้เฮ้ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นยังไง <laughs> อารมณ์ไม่ดีแป๊บเดียวมันก็หายไป สักพักมาใหม่แล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นฝึกไว้เถอะท่านว่า อย่างน้อยๆเองเป็นประโยชน์กับตัวเองนะ ฝึกไว้เถอะชาตินี้ <laughs> เองจะไม่ให้ความสัมพันธ์ทางโลกมาก เราถึงเน้นเรื่องนี้มากเลยฮะ ทุกสาขานะ นี่วันนี้นะถ้าเมืองหน้าเนี่ยเนี่ยสองทุ่มครึ่งเนี่ยสวดไปถึงวันอาทิตย์นู่นละ สวดทั้งวันทั้งคืนนะไม่มีใครสวดก็เปิดเทปมันนะเทปนำ มันก็มีฮะคนสองคน <laughs> เราสวดทำไมนะเราสวดต้องไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้างได้ไง เอาไปทำไมอ่ะก็ไปให้โลกวิญญาณไง วิญญาณมันไม่มีรูปนะฮะ ออกจากร่างแล้วสมัยนี้ทุกข์ มาก ทุกข์เพราะอะไร <laughs> ตอนออก บังคับธาตุไม่ได้จำเป็นต้องออกไง ป่วยมั่ง <laughs> โดนของมีคมมั่งโดนอุบัติเหตุมั่งฆ่าตัวตายมั่ง <laughs> ใช่ไหมเออเป็นโรคมั่งแก่มั่ง แก่เนี่ยยังไงก็ไป ถ้าไม่ฝึกโอ้โหเจ็บ <laughs> ถ้าฝึกเหรอ โอ้มันยังไม่บีบหรอก รู้ไปก่อนแล้วกูไปก่อนแล้วล่ะ เนี่ย ง่ายๆด้วย ท่านจึงว่าฝึกในศาสตร์ท่านนะ อายุยืน แก่ช้า โรคน้อย ตายเร็ว <laughs> ตายเร็วนะ ไม่รอไม่รอให้มันบีบ เพราะฉะนั้น <laughs> หาที่ หาที่ดีกว่า หาที่ฮะ หาที่ฝึกกำลังนะ มีนะฮะ ที่ถ้ำที่ยังงามอะไรที่นี่ก็จะมีในอนาคต เราไม่เน้นอะไรนะเน้นเรื่องการสวดมนต์อย่างเดียว เน้นเรื่องนี้อย่างเดียวแหละต้องการให้ท่านเข้าใจว่าพรหมมันเป็นยังไง ไม่ใช่พระเหนือพรหมอย่างนั้นนะฮะไม่ใช่ อารมณ์ของพรหมมันเป็นยังไง คืออารมณ์เบานะอารมณ์สบาย นะใครว่าใครยังไงก็สบายสบายอะ ไม่กระเทือน พอเราไปรับมาเนี่ย มีชีรับอารมณ์ไม่ดีมาใครตาย เออตายแล้วเรามาทำไมล่ะ <laughs> รู้นี่คือตัวรู้ ยังรับมาเนี่ยแสดงไม่รู้บางคนโอ้รู้หมดแล้วธรรมะ ธรรมะธรรมเมาธรรมมัวธรรมเมินรู้ทุกอย่าง แต่ถ้าโดนก็เป๋เหมือนกัน <laughs>